ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ เจ้าสัวขอสั่งเด็ดขาด ตั๊ก บงกชขอโพสต์รูปครั้งสุดท้ายหลังเจ้าสัวบุญชัยสั่งเด็ดขาด ห้ามโพสต์รูปเวลาบริจาคทำบุญ เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรสำหรับนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ ตั๊ก บงกชเบญจรงคกุล ที่ตัดสินใจเข้าสู่วงการบันเทิงเพราะต้องการที่จะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ผลงานสร้างชื่อได้จากการรับบทเป็นอีสาในภาพยนตร์ย้อนยุคเรื่องบางระจัน ต่อมามีผลงานภาพยนตร์เรื่องขุนแผน และมาพลิกบทบาทเป็นสมทรง ในเรื่องไอ้ฟัก เรียกได้ว่าโด่งดังมากในยุคนั้นต่อมาตั๊ก บงกชได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิง เมื่อปลายปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จู่ๆก็ได้ประกาศแต่งงานกับนายบุญชัยเบญจรงคกุล ประธานบริษัทดีแท็กซึ่งมีอายุมากกว่าหลายปี และมีน้องข้าวหอมเป็นโซ่ทองคล้องใจ และเมื่อไม่นานมานี้สาวตั๊ก บงกชนั้น ก็ได้แจกอาหารแก่ผู้เจอวิกฤตของสังคม จนได้รับคำชื่นชมไปทางโลกโซเชียลล่าสุดสาวตั๊ก บงกชนั้นก็ได้ขอโพสต์รูปครั้งสุดท้าย หลังเจ้าสัวบุญชัยสั่งเด็ดขาด ห้ามโพสต์รูปเวลาบริจาคทำบุญ ซึ่งงานนี้สาวตั๊ก บงกชได้โพสต์ระบุข้อความว่า ขออนุโมทนาบุญค่ะ สามีไม่ให้โพสต์รูปบริจาคก็ไม่รู้ว่าทำไม อนุโมทนาบุญกันนะคะ แฮชแท็กทุกครั้งที่บริจาคไม่ให้โพสต์ ห้ามใครรู้ โอเคไม่โพสต์แล้วค่ะ โพสต์ครั้งนี้ครั้งสุดท้าย แฮชแท็กอนุโมทนากับทุกท่านที่ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงค่ะ